นี่คือร้านขายละยางล้อรถแห่งหนึ่ง อืม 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 เฮ้ย วันนี้จะขายได้ไหมเนาะ ไม่รู้จะได้ตังค์ตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย แล้วมีกระบะคันหนึ่งที่กำลังขับ ตรงมาที่ร้านยางรถยนต์
เฮ้ยถึงร้านยางละ ได้เวลาปล้นแล้ว
เฮ้ย เราได้ลูกค้าแล้ว เฮ้ย ได้เงินแน่นอน
หยุดนี่คือการปล้น เอาเงินมาให้หมด เอายางล้อรถด้วย
อ่า สวยแล้ว โดนปล้นแล้ว โอ้ เดาผิด โอ้ย จะโดนยิงไหมเนาะ
บอกให้เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ไง ไม่รู้เหรอฮะ
เออ
ไม่ ไม่
คุณทำไมไม่ฟังผมอ่ะ
บอกให้เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ไง
ไปทำไมแล้วทำไม
ไม่ฟังไงฮะ
ไม่บอกให้ไม่ไง
บอกให้ฟังโอ้ย โอ้ย ไม่ฟังเยอะปวดหัวก็เองแล้วมั้งเนี่ย
ผมก็เพราะว่าคุณบอกให้ฟังไงผมเออ
พอพอเลยออกไปคุยกันนอก
ออกไปคุยกันนอกก็ได้วะ
เฮ้ย เจ้าของอยู่กันนอกแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวขอไปเก็บกระเป๋าก่อน เปิดประตู เก็บโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยแป๊บนึง
ขี้แกล้งขี้ขโมยของมามาปล้นทำไมเหรอ แล้วต้องถามหน่อยว่าต้องการอะไรคือพูดมาหน่อย จะไม่อยากโดนยิงก็ไม่อยากโดนปล้นด้วยไม่อยากเสียตังค์โอเคงั้นช่วยบอกเจ้าของหน่อยนะ
เฮ้ยเจ้าของไม่ได้มาปล้นหรอกแต่เห็นคลิปหนึ่งอ่ะช่องช่องชื่อว่า Sunplay LAC อ่ะเขาทำตัดต่อหนึ่งชื่อคลิปไปว่า Friday Night Funkin' เพราะงั้นเนี่ยเห็นเห็นแล้วอยากทำมาก แอล ซี ต้องมีครั้งแรกแน่นอนเพราะงั้นเพราะงั้นเดี๋ยวให้ซันตัดต่อแล้วนะโอเคนะเจ้าของมาเริ่มเลย
โอ้ตกใจหมดว่ามาปล้น โอเค เห็นช่อง Sunplay LAC ตัดต่อ Friday Night Funkin' น่ะ เออ ก็อยากทำเหมือนกัน โอเค วันนี้เริ่มกันเลยดีกว่า แอล ซี มีครั้ง มีเป็นครั้งแรก โอเค เริ่ม
โอเคเจ้าของ เดี๋ยวเริ่มเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวก่อนจะเริ่มเดี๋ยวให้ให้ซันตัดต่อเนี่ยขึ้นเกมเกม Friday Night Funkin' ขึ้นมาก่อน โอเค แอล ซี มีเป็นครั้งแรกโอเค งั้นก็เจ้าของ มาเริ่มกันเลย
โอเค ขี้แกล้งเขาขี้ขโมยของ